กับ วิลเบอร์ ว้าววิลเบอร์ทางนี้
ดูสิกระแสน้ำพัดอะไรมาแล้วน่ะแต่จะช่วยอะไรล่ะจะเพื่อนเปลือกแข็ง
มีของอุรูพ่นน้ำของลูอิสอยู่อ่ะนายเข้ามาในนี้หน่อยดีช่วยดึงออกหน่อยนะ
โอ้ โห ตลกดีให้นกกระทุงบินเข้าไปในท้องวาฬน่ะเหรอโอ้ทำไมมาให้บินลงหม้อทอดไปเลย
ได้เลยแบบนั้นแหละลากถอยมาลากถอยมามาเลย
เอาวะช่างเหอะงั้นช่วยไปหยุดสัตว์ต่างดาวนั่นทีก่อนที่มันจะจับลูอิสไปใส่บ่อเลี้ยงปลา
โอ้อย่างนี้สิจะทำให้ได้
นกบินนกบิน
ไปละ
อะไรอยู่บนฟ้านั่นน่ะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เต็มเลยโอ้โห โอ้ย
โอ้ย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 เอาฉันลงไปทีเอาฉันลงไปที เฮ้ย
โอ้ยดีใจจังเจอพวกนายอะเร็วเข้าเราต้องรีบแล้ว อ้าปากหน่อยลุยส์
เฮ้ยพวกทางนี้
นั่งไงคะดร.บาว
ทำยังไงยังไงก็เอาไม่ออกอะครับ
บางทีคุณยังคิดไม่ออกแต่ผมคิดออกวิธีหนึ่งแล้วนะ
ไม่ใช่ครั้งนี้เชลดอนให้ดร.บาวช่วยเถอะนะ
แต่ฉัน
ก็ไม่เป็นไรล่ะเชลลองอ่ะกรณีนี้อาจจะต้องการหมอก่อนไรนะ ปลาพวกนี้ปกป้องของเล่งอยู่
ทำไมพวกมันต้องปกป้องขยะต่างดาวแบบนั้นนะครับ
พวกมันไม่ได้ทำแบบนั้นนะนี่เหตุผลสิถ้าเราเข้าใจปลาพวกนั้น พวกมันอาศัยในทะเลลึกมากจนมืดสนิทสายตาพวกมันเลยแย่เอามากๆเลย
มันคงเห็นแสงไฟเล็กๆบนของเล่นนั่นและคิดว่ามันเป็นปลา anglerfish เหมือนพวกมัน
ถั่วต้มถูกต้องอ่ะงั้นสิ่งที่พวกเราต้องทำก็คือ
ไปกันเถอะ
อย่าเข้าไปใกล้ท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์มากไปกว่านี้เลยนะ
เอาเลย
นั่นไม่ใช่ท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์แน่ นั่นมันขยะที่จมลงมาจากโลกข้างบนนั้นน่ะ ไป
ฉันนึกไม่ถึงเลย
นี่ถ้านายยอมให้ใครไปขอความช่วยเหลือตั้งแต่แรกนะเราคงไม่เสียเวลาขนาดเนี้ยเพื่อน